เราแบ่งกว้างๆนะครับ จะมีเป็นสองเทคนิคก็คือเทคนิคแรกนะครับ ก็คือใช้เทคนิคที่แพทย์ใช้แรงของตัวเองในการเข้าไปดูดนะครับ ซึ่งเทคนิคอันนี้จะค่อนข้างที่จะต้องอาศัยแรงแพทย์เยอะแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ แต่ส่วนแบบที่สองก็คือการใช้เครื่องมือในการเข้าไปช่วยนะครับ ซึ่งเครื่องมือก็มีหลายแบบนะครับ สมัยใหม่เนี่ยเขาก็มีการออกแบบเครื่องมือมามากมาย ซึ่งแต่ละเครื่องมือเนี่ยก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันไปนะครับ ซึ่งเราต้องเลือกให้เหมาะกับคนไข้แต่ละคนครับ ตอนแรกเลยเราต้องประเมินคนไข้ก่อนนะครับ ว่าเขามีรูปร่างอย่างไรนะครับ เราก็เลือกขนาดความยาวและความกว้างของเข็มให้เหมาะกับบริเวณที่เขาต้องการจะดูดนะครับ เช่นถ้าเป็นที่หน้าก็อาจจะเล็กหน่อย ถ้าเป็นที่ท้องก็อาจจะใหญ่หน่อย อันที่สองคือเรื่องของความยาวนะครับ ความยาวของเข็มเนี่ยก็คือจะต้องไปให้ถึงไขมันที่เราต้องการจะดูดนะครับ ถ้าสั้นเกินไปเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นขนาดเข็มที่ยาวขึ้น เทคนิคการดูดนะครับก็คืออันแรกเลยครับ เราไขมันเนี่ยในแต่ละแอเรียเนี่ยก็จะมีหลายๆชั้นแตกต่างกันไปนะครับ เช่นที่ท้องสีข้างก็อาจจะมีชั้นของไขมันที่แตกต่างกันไป แต่โดยทั่วไปแล้วไขมันก็จะมีชั้นตื้นกับชั้นลึกนะครับ ซึ่งเราจะเน้นการดูดที่ชั้นลึกเป็นหลักเพื่อที่จะเอาปริมาณไขมันออกมาได้ โดยที่ไม่เกิดความขรุขระหรือว่าตะปุ่มตะป่ำนะครับ การที่เราดูดซิกแซกคือหมายความว่าเราจะต้องเกลี่ยแต่ละพื้นที่ให้ได้รับการดูดเท่าๆกัน เพื่อจะให้ไขมันเรียบ ถ้าเราดูดทางเดียวเนี่ยเส้นทางที่เราดูดตรงนั้นก็จะบุ๋มอยู่ที่เดียวทำให้เกิดขรุขระแล้วก็ไม่สม่ำเสมอนะครับ